สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผมสวัสดี วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ นะครับผม วันอาทิตย์ลูกค้าก็ ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผมค่อนข้างที่เยอะ ผมเกษตรจะพามาดูเนาะพี่ๆเพื่อนทักเข้ามานะครับผมอยากจะเห็นที่ว่า ผลงานเนาะอยากจะเห็นผลงานที่หนุ่มเกษตรตัด นะครับตัดชำ domesticum ตัดชำ เรดเมลอนหรือสตรอเบอรี่เช็คนะครับผมหรือว่า philo ชนิดต่างๆแล้วกันนะครับหรือจะเป็น จอมบูโน่เนาะ philodendron นะครับผม ว่าการตัด แบบหนุ่มเกษตรเนาะ นะครับมีความคืบหน้าขนาดไหนแล้วว่ามีความเจริญเติบโต ขนาดไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นจอห์นบูโน่ที่ ยังไม่ได้ เปลี่ยนกระถางเลยนะครับผม ดู Pink Princess Pink Princess เราก็ เยอะเหมือนเดิมนะครับ แนะนำพี่ๆเพื่อนอีกไอเดียหนึ่ง นะครับถ้าอยากจะให้สวยเนาะ Pink Princess ทำกระถางแขวนก็ได้ นะครับแขวนโชว์ รู้สึกว่ามันโตไวมากเลย นะครับถ้าแขวนโชว์มันจะแบบคล้ายๆแบบ ดูแล้วเป็นศิลปะอีกแบบนึงเนาะดูแบบ นอกจากการ ปลูกในกระถางที่ตั้งแล้วเนาะนะครับเราก็ยังมี เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสไตล์ใหม่ นะครับในการปลูกในการเปลี่ยน สีสัน นะครับโอ้หญ้าก็เยอะมากเลย หญ้าเยอะ พิงเรานะครับ Pink Princess เราโตมากแล้วนะครับหนุ่มเสียยังไม่ได้ตัดเนาะ มีพิงบ้างไม่พิงบ้างนะครับช่วงนี้อากาศเย็น นะครับใบเราก็จะเข้มๆนะครับผมแนะนำพี่ๆเพื่อนนะถ้า พิงเรา มันไม่ชมพูมันไม่พิงเลยนะครับผมพยายามตัดบ่อยๆนะครับถ้า ข้อเขานะครับพอที่ตัดหรือว่ามีรากอากาศแล้วนะพยายามตัดบ่อยๆ นะครับตัดไล่ตาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาก็ พิงเขาก็จะมาเองนะครับผมถ้า ตระกูลพิงค์นะครับสายพันธุ์ Pink Princess อยู่แล้วนะพี่ๆเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่มีพิงค์นะครับพยายามไล่ตาบ่อยๆนะครับตัดไล่ตาบ่อยๆเอานะครับ ขยันตัดนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ก็คือหนุ่มเกษตร จะใส่แบบนี้นะครับผม กระถาง แล้วก็เจาะ รูนะครับใช้ลวดสามขา ใช้ลวดสามขา นะครับแล้วก็ ห้อยนะครับผมชนิดที่แขวนเนาะ แขวนโชว์ ดูใบใหญ่มากนะครับผม ส่วนเนื้อดินปลูกก็เหมือนเดิมนะครับผมมะพร้าวสับ peat moss นะครับมะพร้าวละเอียด แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับปุ๋ยออสโมโคสนะพยายามเน้นเยอะๆหน่อยนะครับผม ชอบแสงแดดรำไรนะครับ ใบเขาก็จะสวย เดี๋ยวมาดู ใหญ่มากนะครับอาจจะย้อนแสงเนาะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ปลูกแบบเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสไตล์ใหม่เนาะ นะครับเป็นไม้แขวนไปเลยเขาจะเลื้อยประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ตัดเลยนะแต่ดูข้อเขานะครับรากอากาศยาวเฟื้อยเลย แล้วดูความด่างเขานะครับเขาก็จะมีจุด นะครับปลายเนาะนะครับมีจุดเล็กๆเต็ม สวย สวยงามแล้วก็ใบใหญ่มากดูมือหนุ่มเกษตรใหญ่กว่ามือหนุ่มเกษตรเนาะ อันนั้นก็สตรอเบอรี่เช็คหนุ่มเกษตรก็ปลูกลองดูนะครับผมปลูกจนลืมบางทีก็ปลูกทิ้งไว้นะครับลืมเลย แล้วทีนี้ 6-7 เดือนแล้วเนาะที่หนุ่มเกษตรปลูกไว้นะครับผมแล้วทีนี้วิตามินเขาไม่มีวิตามินเนาะ เราก็ไม่ได้สนใจเลยมัน 5-6-7 เดือนประมาณนี้แหละ หนุ่มเกษตรก็เลยใช้แบบ ขี้วัวนะครับผม ใช้ขี้วัวที่เราตากแล้วเนาะนะครับ ที่ผสมปุ๋ยเมื่อวานที่หนุ่มเกษตรไปใส่ปุ๋ยนะครับที่สวนป่า ใส่กับต้นไม้ชนิดใหญ่ๆเนาะก็จะเอามาใส่พวกพิงพวกนี้ด้วยนะครับผม เอามูลวัวนะครับที่ไก่อัดเม็ด แล้วก็จะผสมไปด้วยพิษมอส นะครับ แล้วก็ปุ๋ย สูตรเสมอละลายช้านะครับผมแล้วก็จะใส่ไปด้วย เนี่ยใส่ไปเลยไม่เป็นไรนะครับผมต้นแข็งแรงนะครับ เนี่ย ส่วนดินเรา เพื่อที่จะสร้างนะครับมีสารอาหารเนาะนะครับวิตามิน สวยมากเลย เนี่ยแนะนำนะครับไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเนาะนะครับนอกจากการปลูก นะครับทำเสาหลักหรือกระถางแบบ รูปแบบตั้งเนาะแบบกระถางแบบนี้ธรรมดาตัวธรรมดาเนี่ย นะครับ มันดูแล้วมันซ้ำซากนะครับซ้ำซากแล้วก็มันยังไงไม่รู้เนาะ เราก็ต้องมาเปลี่ยน สไตล์เปลี่ยนรสชาติเนาะนะครับให้มีอรรถรสในการ ดูแล้วกันนะครับดูแล้วมันมีศิลปะเนาะ ดูพิงที่หนุ่มเกษตรตัดไว้นะครับผมในบรรดาแม่พันธุ์ ที่แรกเขาก็ไม่มีนะเขาไม่มีชมพูเลยนะครับใบจะเข้มประมาณนี้ แนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับให้ได้แสงแดดนะ ใบชมพูเขาถึงจะพยายามออกบ่อยนะเขาถึงจะออกบ่อยเอาพูดง่ายๆก็คือ เนี่ยหนุ่มเกษตรก็ลองมาดูเนาะจากที่ร่มกับที่แดด สาดส่องเข้าถึงเนี่ย พิงเขาจะชอบแบบแสงแดดสาดส่องเข้าถึงนะครับ เนี่ยเขาจะมีใบชมพูขึ้นมานะครับดีกว่าอยู่ในร่มแล้วกัน นะครับแล้วก็ขยันตัดบ่อยๆแล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะการเลี้ยงต้นไม้มันก็ไม่ได้แตกต่างไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรกันนะครับผม พี่เพื่อนก็สามารถเลี้ยงกันได้เนาะ นะครับแต่อยากจะให้อัปเดตอยากจะให้ดูนะครับ ของหนุ่มเกษตรบ้างเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ไม่รู้จะมาเบิ้ลไม่รู้จะ วากิวอะไรนะครับผสมผสานอยู่ตรงนี้หนุ่มเกษตรก็ไม่รู้ว่า อันไหนบ้างเนาะมันเยอะนะครับ อันนี้เป็นบาเบิ้ล เนี่ย กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะบางทีมันแสงแดดมันแรงเกินไปมันก็จะทำให้สีใบไม้เปลี่ยนนะครับผม แต่รู้สึกว่าหญ้าเยอะมากแล้ว วันนี้ก็มาอัปเดตเนาะให้พี่ๆเพื่อนได้ดู เห็นไหมครับยิ่งตัดยิ่งสวยไปโดนตาด่างเขาก็มาขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะความด่างเขาก็จะชัดเจนแล้วก็สวยงามนะครับเนี่ยเจอตาใหม่ตาด่าง White Princess เหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนกันพยายามตัดบ่อยๆมีข้อมีตาแล้วก็พยายามตัดบ่อยๆ อากาศร้อนแล้วนะครับเนี่ยทีมงานเราก็ไปเปิดม่านด้านบนเนาะเนี่ยด้านบนเนี่ยที่ได้ยินเสียงนะครับผม แดดเริ่มร้อนแล้ว ไม่รู้จะหนาวร้อนนะครับไม่รู้ว่าบรรยากาศแปรปรวน แล้วก็ฝนตกแล้วก็หิมะลง อันนี้ก็ตัดงานตัดข้อของไว้นะครับผมตอนแรกไม่มีเลย แล้วก็ แนะนำพี่ๆเพื่อนนะ ถ้าพี่ๆเพื่อนท่านไหน อุปกรณ์กระถางอะไรไม่พร้อมก็สามารถที่จะตัดฝากได้เลย นะครับการตัดฝากแบบไหนวะยังไงเนี่ย บางพี่ๆเพื่อนบางท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจการตัดฝากเนาะ นะครับแบบเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยเราตัดทิ้งไว้เลยนะครับผม ตัดทิ้งไว้นะครับตัดทิ้งเลย เนี่ย ถ้า กระถางไหนหรือต้นไหนเนาะเขามีรากอากาศที่มันเกาะติดกับดินแล้วเนี่ยนะครับ ที่เกาะติดกับดินตัวแม่แล้วเนี่ยนะครับข้อไหนที่เราตัดหนุ่มเกษตรก็ตัดจากรากนี้นะ เนี่ย ทีแรกก็อย่างนี้นะครับผม ก็ตัดเลยตัดแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับผม ให้รากเขาได้หากินอยู่ในกระถาง กับตัวแม่เขาเนี่ยเราจะแยกออกเลย เนี่ยพวกหน่อใหม่ตาใหม่นะครับหลอดใหม่เขาก็จะขึ้น เวลา นั้นเราก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนกระถางเราก็สามารถดึงรากตัวนี้ขึ้นเลย ตัวที่ รากอากาศตัวนี้นะครับที่ เขา ลำ ที่เขาหล่อเลี้ยงนะครับที่เขารากตัวนี้อาจจะช่วยให้ตัวนี้โตเนาะแล้วก็สามารถดึง ตัวรากนี้ขึ้นไปปลูกเลยสบายๆนี่คือการตัดฝากเนาะตัดฝากจะจับ วิธีง่ายนะอย่าง ไวพิเศษตัวนี้ เนี่ยถ้ามีรากอากาศติดประมาณนี้แล้ว เราตัดได้แล้วครับตัดแล้วก็เอา วางไว้ธรรมดาก็ได้นะครับวางทิ้งไว้เลย อย่างนี้ก็ตัดฝากได้หมดเลย ผลออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะไปปลูกเปลี่ยนใส่กระถางอย่างเงี้ยนะครับ ดินเราพร้อมกระถางเราพร้อมสวยๆแล้วก็ถึงจะ ขุดขึ้นไปปลูกเลยนะครับย้าย รากย้ายอะไรนะเราสามารถดึงได้ไหม เนี่ย นะครับผมก็จะประมาณนี้ย้อนแสงหน่อยเนาะ ง่ายๆนะครับผม เราไม่ต้องไป อบไปอะไร นะครับไม่ต้องตัดรากไม่ต้องไปอะไร แนะนำสำหรับคนที่ ไม่มีอุปกรณ์ที่เพียงพอนะหรือว่าบางทีหา อุปกรณ์ ไม่ทันนะครับเราก็ตัดฝากทิ้งไว้เลย ให้เขาได้แตกขยายเพิ่มจำนวน เดี๋ยวมาดู domesticum นะครับที่หนุ่มเกษตรตัด นะครับเล่นทีละข้อทีละข้อแบบโหดๆเนาะแบบ พี่วินเพื่อนนะครับ ก็ ดูแล้วก็ไม่กล้าทำเหมือนหนุ่มเกษตรนะครับส่วนมากเนาะคอมเมนต์เข้ามาว่าทำ หนุ่มเกษตรตัดแบบทุกข้อนะครับผมถามว่าทุกข้อแล้วรอดไหมนะครับหนุ่มเกษตร การันตีเลยก็คือรอดนะครับผมรอดแล้วก็ออกมาได้สวยเหมือนกัน เนี่ย กำลังขึ้นเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ใช้ดินโปร่งเข้าไว้นะครับไม้ฟิโลจะได้สวยๆเนี่ยมะพร้าวสับแช่น้ำนะครับสัก3 ชั่วโมงขั้นต่ำเนาะนะครับผมอยากให้ดีเลยก็ ถ้ามีเวลานะครับสักคืนนึงนะครับผม สารนันทินมันเยอะนะครับทำให้ต้นไม้มันจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตต้นไม้เนาะ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นแล้วกัน แล้ว ก็จะเป็น จอห์นบูโน่ เนี่ยเป็นงานตัดข้อนะครับเป็นงานวางข้อละนะครับข้อละ เนี่ยข้อละมันก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้ นะครับผม พี่เพื่อน บางข้อเนาะใบเขาไม่ใบตัวเนี้ยใบตัวพี่ตัวแม่เขาที่เราตัดติดมาเนี่ย เขาไม่สมบูรณ์เขาเหี่ยวเขาเหลืองนะครับเราดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นแต่พวกหัว นะครับหน่อใหม่ เดี๋ยวจะหนุ่มเกษตรจะให้ดูหน่อใหม่ เดี๋ยวหน่อใหม่ก็ขึ้น นะครับไม่ต้องไปตกใจว่าเฮ้ยตัดข้อแล้วทำไมใบเหลืองนะครับผมทำไมใบเหลืองทำไมก้านเหลือง มันจะตายหรือเปล่านะครับมันไม่ตายนะครับ มีแต่ พวกระบบ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้สแฟกนมอสนะครับผมเราห่อ หุ้มกับข้อไปเลยกับข้อที่เราปักชำเนี่ยหน่อใหม่เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมไม้ฟิโลชนิดทุกต่างๆนะครับจะเหมือนกันหมดเลย หลังจากนั้นเรา ก็ปกไว้เหมือนเดิม นะครับผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นของเขาเอง ก็จะประมาณนี้ ดูแลง่ายๆนะครับลุงเกษตรไม่ได้ทำยากอะไร นะครับ เนี่ยอันนี้จอห์นบูโน่นะ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดู อีก เรดอเมรอน ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะหนุ่มเกษตรก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไอ้พวกภูปลีกนกด่างก็ ตัดชำทีละข้อก้ามกุ้งขนก้ามกุ้งอะไรก็ วางงานวางข้อข้อเดียวข้อเดียวข้อเดียว นะครับผม เห็นไหม ใช้เวลาอยู่5 เดือน 4-5 เดือน นะครับ 4-5 เดือน พี่ๆเพื่อนนะครับย้อนเข้าไปดูคลิปหนุ่มเกษตรที่การขยายเนาะ การขยายพวกเรดเมลอนหรือการขยาย ฟิโลชนิดต่างๆแล้วกันนะครับย้อนเข้าไปดู นะครับถ้าอยากจะเห็นการขยายพันธุ์หนุ่มเกษตรเนาะ นะครับ เนี่ย ผลงานเราก็จะออกประมาณนี้นะครับใช้เวลาก็พอๆกัน นะครับ ถ้าพี่เพื่อนมีจำนวนที่เยอะแล้วก็ จะตัดนะครับยอดหนึ่ง3 ใบ 4 ใบนะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะแต่หนุ่มเกษตรนะครับที่สวนนั้น ของเรามีน้อยนะครับผมเราก็พยายามที่จะ ประหยัดนะครับ ก็คือต้องให้แบบ ออกเยอะๆหน่อยเนาะต้องทำให้เยอะๆหน่อย นะครับต้องเล่นทีละข้อทีละข้อเลยอันนี้เราก็ยังไม่ได้ขายเนาะเราเก็บไว้นะครับเพื่อที่เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับขยายจำนวน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ แค่ 4-5 เดือนเนาะ 4-5 เดือน นะครับไม่เกินนั้นหนุ่มเกษตรจำได้เลย เนี่ย เดี๋ยวหน่อใหม่เขาก็จะขึ้นนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับผมหนุ่มเกษตรตัดข้อเดียวเองนะตัดเข้าข้อเดียวถ้าพี่ๆเพื่อน ไม่เชื่อสงสัยยังไงเนาะเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูได้นะครับผมย้อนที่ว่าหนุ่มเกษตรขยายนะครับฟิโลนะครับ domesticum หรือว่า Pink Princess หรือว่าอะไร ก็แล้วแต่นะครับเข้าไปดูเลยนะครับหนุ่มเกษตรก็ให้ดูประมาณนี้ นะครับโตไวแล้วก็สวยงาม นะครับผมถ้าเราทำถูกหลักถูกวิธีนะครับการขยายแบบไหนนะครับย้อนเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมันยาวแล้ว14 นาทีแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ